อ่ะ มา recap กันค่ะ สาว
เชิญเลย
จะรีจะ recap แบบไหนคะ ทีละคนไปเลยหรือว่า
ๆอ่ะทีละคนแบบรวดเร็วหน่อยแล้วกัน
เลยเหรออ่าได้
อ่า อ่าน้ำเพชรคนแรก
น้ำเพชรนะคะ ก็ถ้าเอาจริงรู้สึกว่าพอดูภาพรวมทุกคนนะ
อืม
น้ำเพชร energy น้อย
อืม
น้อยเลยอาจอาจจะได้อาจจะได้
ฉันว่า
mood ที่นาง พอเป็นนางจริงๆแล้วอะนางเป็นคนจริงจัง
อืมอืมอืม
จริงจังแบบจริงจังมากๆแบบเป็นคนที่ประเภทคอยรับฟัง
อืม
ไม่ได้เป็นประเภทสาย
อืม
speech พูด
อืม
อืม
เออ ก็เลยทำให้มันดูแบบว่า energy น้อยกว่าคนอื่นไปหน่อยในการที่โชว์ความกระหายมงออกมา
อืม
อ่าฮะ
อ่าแล้วฉันก็รู้สึกว่าแบบ เออฉันว่านางน่าจะเครียดจาก อี พี ก่อนหน้านั้นด้วยที่แบบคะแนนหายไปเลยสามสิบคะแนนทั้งที่แบบมันน่าจะได้สักหน่อยอะไรอย่างนั้นฉันก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นความเครียดส่งผลมาถึงอันนี้อะไรเงี้ยแต่ในแววตาลึกๆอ่ะมันเห็นนะว่านางก็อยากนางอยากได้อยู่อะไรเงี้ยนางนางต้องการจะได้มงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม อืม
รอดูว่าในการเดินสับๆของนางในวัน final มันจะเป็นยังไง
อืม
เออ
คนต่อไปจูลี่ค่ะ
อืม จูลี่ก็นะชุดลุคก็ดีแล้วก็ม
อืม
ี มีแก๊กตลกมีอะไรให้เราได้แบบว่า surprising อยู่แล้วตามสไตล์ของนางก็แอบรู้สึกว่าวันนี้ก็ก็สามารถ
อืม
represent ความเป็นตัวนางได้ดี
อืม
ใช่แต่สำหรับฉันฉันอาจจะยังไม่ได้แบบว่าติดถึงขั้น top list สำสำหรับวันนี้ในห้องทอง
อืม
อือหือ อือหือ
ของฉันนะคะอ่ะ
แต่สำหรับฉันในห้องทองจูลี่ถือว่าอยู่โซนกลางนะ คือไม่ได้ถึงกับขั้นจมจมแบบจำไม่ค่อยได้
อืม
อืม
คือยังพอมีจุดให้จำหลายๆจุดอยู่
อืมอืมอืม
ซึ่งวัน final ละกัน วัน final อยากให้เป็นตัวเองไปเลยสำหรับฉันนะ
อืม อืม
ถึงมันจะไม่ได้เป็นนางงามจ๋า แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าต้องการจะมาขับเคลื่อนเรื่องเนี้ย
อืม
ก็ทำไปเลย
ก็เอาให้สุด
อืม
เออ สุดท้ายเขาจะเอาไม่เอาแล้วแต่ แต่เราทำในจุดที่เราอยากที่จะทำไปแล้ว
อืม ใช
แค่นั้นพ่อ ต่อไปบ
อ่ะบีม
ีม
บีมฉันก็รู้สึกว่าเอ่อลุคดีแต่ว่าเพียงแค่สำหรับฉันมันอาจจะอยากอยากได้พลังอะไรสักอย่างที่มันส่งมาถึงถึงเราหรือถึง
อืม
ตัวผ้าใบมากกว่านี้
คือ คือเราเห็น เราเห็นการพูดแล้วแหละว่านางก็กระหายมงเหมือนกันแต่ว่าจริงๆ
อืม
ไปร้องเพลง แล้วดูเสน่ห์ของตัวเองหลังจากร้องเพลง
แล้วเอามา adapt ใช้
แล้วเอามาใช้ตอนเดินตอนสปีด
มันจะทำให้บีมมีเสน่ห์ที่แบบเป็นชัดที่ที่ชัดเจนว่าเนี่ยคือเสน่ห์ของบีม
อืม
อืม
ต่อมาปิงลี
ปิงล่ี่
ปิงลี่รู้สึกว่าวันเนี้ยเห็นไฟเห็นพลังงานมากๆที่ว่าเฮ้ยปกติอะคือด้วยความที่เราจะเห็นว่านางก็จะมีความเป็นเหมือนพี่โตที่คอยดูแลน้องๆคอยผลักดันน้องๆก็เป็น feel เหมือนแบบอาดีเล็กๆเลยแหละแต่เพียงแค่แบบวันเนี้ยเราได้เห็นอีก step หนึ่งที่ว่าฉันก็อยากได้เหมือนกันอ่ะฉันก็จะ
ใช่
มันฉันไฟอ่ะ
สำสำหรับฉันไม่คือคำนี้วันนี้พี่ปิงลี่เฉลยเกมของพี่ปิงลี่ว่าพี่ปิงลี่เล่นเกมยังไง
เออแล้วแบบมันเลิศมากฉันชอบมากว่าเออสุดท้ายแล้วแบบทุกคนก็ต้องการมงมงมันมีแค่อันเดียวอืมตอนนี้ก็เลยให้พี่ปิงเยอะมากๆสำหรับคะแนนในวันนี้สำหรับฉันเองนะคะอ่ะต่อมา
อืม โฟโฟค่ะ
โฟโฟก็รู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าอยากได้พลังเหมือนกันขาดพลังไปหน่อยเหมือน passion something ที่แบบสำหรับฉันฉันถ้ามันมีเพิ่มเข้ามาฉันมั่นใจว่ามันจะกรี๊ดกราด
ฉันรู้สึกว่าโฟโฟอ่ะความกระหายมงมีแล้วการ speed มีแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องเดินเรื่องอะไรเงี้ยก็พอก็พอไปได้ไม่แต่ว่าสิ่งที่ฉันอยากให้ไปเพิ่มด่วนๆเลยฉันรู้สึกว่าสิ่งที่จะเอามาใช้เป็นแรงขับเคลื่อนหรือแรงผลักดันท่ามงแล้วจะไปลู่ทางไหน
ก็พอทำได้ อ่าหมายถึงว่าแนวทาง
เออคืออยากจะ represent อะไรในในฐานะที่เป็นคนมงแล้วอ่ะ
represent อะไร เออ
คือตอนนี้ยังไม่ชัดใช่ยังไม่ชัดสำหรับโฟโฟ
จุดยืน อืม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 ต่อมาครับ
อืม พี่นกค่ะ
พี่โนก็รู้สึกว่าเอ่อคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าถ้ามาพูดในห้องทองน่าจะมีซีนแบบขอโทษขอโพยการมีซีนแบบว่าเอ่อคืนดีการแหละเออง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่าพี่นกก็ทำได้ดีรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นห้องทองที่แบบพ่อไบรท์มาสัมภาษณ์พี่นกอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการที่พี่นกก็
อือหือ
sharing ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นห้องทองที่แปลกดีเพราะปกติเราจะไม่ค่อยเห็น
อือหือ
feel ห้องทองที่เป็นแบบเนี้ยห้องทองที่เป็นที่เป็นในรายการมันจะแบบพี่พ่อไบรท์จะสัมภาษณ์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 แต่เนี้ยมันแบบเหมือนได้แลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เห็น
อืม อืม
passion จริงๆที่พี่นกอะอยากจะมายืนในจุดนี้จริงๆแล้วก็อยากมันเห็น
อืม
passion ที่ว่าแบบสุดท้ายแล้วอะเขาก็อยากจะผลักดันเวทีนี้จริงๆและอยากจะขับเคลื่อนเวทีนี้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่านางจะมงหรือนางจะไม่มงอะนางจะเป็นคนหนึ่งที่
อยู่กับเวที
จะเออ support เวทีนี้
อยู่กับเวที
และพี่นกยลดาก็จะกลายเป็นอาดีภาคเหนือในปีหน้า
จริงๆ เอออาจจะเป็นไปได้
ฉันว่ามีแววนะ
ก็ถ้าไม่มงก็ถ้าไม่มง
ก็ฉันว่าฉันมีแววนะ
เออ อืมเพราะถ้ามงก็ต้องมาเป็นโฮเวอร์ไง
แต่ถ้าล้างไพ่หมายถึงว่าฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องคะแนนฉันโฟกัสแค่ฉันอยากให้ใครมง ยังไงฉันก็อยากให้พี่นกมง ด้วย potential ด้วยทุกอย่างที่ฉันมองภาพว่าเวทีในปีหน้าที่ฉันอยากเห็น ฉันอยากเห็นแบบพี่นก
อืม
อ่ะถ้าในมุมมองฉันนะ
อืม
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 อ่ะ ต่อมา
เจ อาร์ ค่ะ
เจ อาร์ รู้สึกว่าวันเนี้ยลุคเสิร์ฟได้ดีหมายถึงว่าปกติเราจะเห็นลุคที่แบบว่าแต่งเต็มแต่งหน้าเต็มใส่วิกทองเต็มเต็มแต่ว่าวันเนี้ยคือ
ขาดความ
นาง
เป็นตัวเองอ่ะ
นางทำการบ้านได้ดีว่าเออเราต้องขายความเป็นตัวเองจริงๆ
อืม
ใช่ต้องต้องยอมรับว่าวันเนี้ย
แล้วก็
เจ อาร์ ทำให้เราได้เปิดมุมมองแนวคิดในการมาเวทีของนาง
อืม อืม
เพราะก่อนหน้าเนี้ยต้องยอมรับว่าซีนในรายการมันไม่ค่อยเห็น
แล้วไม่ค่อยเข้าใจด้วยเนาะ
ใช่ไม่ค่อยเห็นในมุมมองนี้ของนางว่านาง นางมาแล้วนางต้องการจะพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมันไม่ชัด
อืมอืมอืม
เออแต่วันนี้ก็ได้เห็นแล้วก็โอเคเข้าใจ
ชัดเจนขึ้นค่ะ
Booking ค่ะ
Booking ก็เอาจริงๆก็แอบรู้สึกว่าสำหรับฉันประโยคนั้นน่ะมันอาจจะทำให้มันลดคะแนนลงมานิดนึงที่ว่า
ไม่อยากได้มง
หนูหนูไม่ได้อยากได้มงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบก็ทำให้เต็มที่ที่สุดสำหรับฉันฉันแอบรู้สึกว่าอยากให้เผย passion ความแรงกล้าที่ว่ามงนี้
ของฉัน
คือฉันอยากได้มงนี้อะไรเงี้ยมากกว่านี้คือเข้าใจในจุดที่เขาที่เขาพูดแหละว่า
เข้าใจเพราะว่า line up ปีนี้แกร่งจริงๆแล้ว
เออ
อืม
ถามว่า Booking มีสิทธิ์จะมงไหมสำหรับฉันฉันยังรู้สึกว่าสู้ดูก่อน
เออต้องสู้
มันต้องสู้มันต้องสู้ก่อนจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วอะฉันรู้สึกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วฉันรู้สึกว่า Booking นางมีจุดยืนอยู่อ่ะเออ
ถึงถึงนางจะมา represent ความเป็นแบบ
หน้าเต่า
นางไม่นางนัก
หน้าเต่า
นางนางรองที่กองมองไม่เห็น
อืม
อ่าเป็น feel แบบให้แสงกับคนที่ยังไม่ค่อยมีแสง
เออ อืม
ฉันก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าจะมา way นี้ final ต้องโชนแสง
เออต้องใช้ Bright One Diamond
ทำให้เห็นจริงๆว่าแบบแบบเราอะแม่งก็สามารถที่จะแบบ
เออ
กินซีนกินไฟทุกคนหมดได้อะไรเงี้ยต่อไปหยกค่ะ
ฟาด เออ หยกก็รู้สึกว่าคือมันเป็น mood ของรายการที่พอมาช่วงหลังๆอะได้เห็น character หยกที่มัน chill มากขึ้นที่มันสบายใจมากขึ้นรวมถึงวันเนี้ยได้เห็น
อืม
look ที่เอ่อมัน soft มันสบายใจมัน relax มากขึ้นเลยรู้สึกว่าวันนี้หยกก็ทำได้ในระดับโอเคในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังเหมือนกันฉันก็ยังคาดหวังให้เห็น
อืม
passion ที่แรงกล้าของ
ใช่
ของความกระหายมง
ไม่ฉันว่าสิ่งที่ขาดของนางคือ นางจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องอะไร
อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยของคนอื่นในปีเนี้ยชัดทุกคน
อืม
คือทุกคนกระหายมงแล้วสำหรับฉัน แต่ฉันแค่อยากรู้ว่าเขาอยากจะ represent อะไร
represent อะไรเอออันเนี้ยต้องชัด
ใช่ ต้องชัด final ต้องชัดโมกัสค่ะ
ต้องไปหาจุดยืนให้ชัดอะ โมกัสก็รู้สึกว่าวันเนี้ย สำหรับฉันเองนะ ฉันรู้สึกว่ามันมันมีมันมีกลิ่นดราม่าเศร้าๆ mood เศร้าๆ mood หนักๆไปหน่อยไหมอะไรเงี้ย
อือหือ
ฉันเลยรู้สึกว่าเพราะว่าสำหรับฉันห้องทองมันอยากให้แบบมัน bright มันสว่างมันมันเหมือนแบบอันเนี้ยมันคือการเปิดแสงสว่างของทั้งตัวเองที่จะมีให้กับในรายการอะไรเงี้ยก็เลยแอบรู้สึกว่าเออเสียดายตรงนั้น
อืม
อืม
ใช่ฉันว่า นางเครียด เพราะว่าฉันรู้สึกว่าถ้านางเอา character ที่แบบจะเห็นในสัมภาษณ์อื่นๆข้างนอกหรืออะไรเงี้ยเอามาใส่ฉันว่ามันจะทำให้การสัมภาษณ์มันดู relax มากขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วฉันเชื่อว่าโมกันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะถ้าเสิร์ฟ
อือหือ
look แบบแพงๆเก๋ๆแล้วเลิศเลิศอะยังไงลึกแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าให้เดาในมุมมองฉันนะ คะแนนโหวตอ่ะ ฉันว่าโมกัสเขารู้ตัวเองว่ายังไงฝั่งคะแนนโหวตอ่ะเขามาทรงดีอยู่แล้ว
อืม
แต่คะแนนในรายการภาพรวมเขาอาจจะไม่ได้ดีมากและเขาไม่มั่นใจ
อืม
ฉันมั่นใจว่าเขาไม่มั่นใจว่า taste จริตการเดินชุดราตรีเขากับหรือชุดว่ายน้ำหรืออะไรเอ่ยเขาอะจะ
อืม จะถูกใจบอ
จะจะ คือคือไม่เขาไม่รู้ว่าอะไรคือจริตที่เขาควรจะเสิร์ฟจริงๆในวัน final ให้พ่อใบอะ
อ่า อ่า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 
อืม
เลือกให้คะแนนเขาได้ดี
สะกิดใจ
ใช่ อันเนี้ยถ้าในมุมมองฉัน ฉันรู้สึกว่า อาจจะต้อง blend blend จากการ
อืมอืมอืม
ดูในทุก อี พี มาว่า สุดท้ายแล้วว่า taste ของพ่อใบอะที่อ่ะที่คะแนนดีๆเนี่ย
อืมอืมอืม
ที่เหลือที่แบบที่ week ที่โมกัสได้คะแนนดีๆเนี่ย มันเพราะอะไร
อื
แล้วเอาจุดนั้นนะมาโชว์
ม มาวิเคราะห์ต่อค่ะอ่ะแจ็คกี้
เออ ค่ะแจ็คกี้
แจ็คกี้รู้สึกว่าวันนี้เสิร์ฟลุคที่ดีมาก
ฉันชอบแจ็คกี้วันนี้มาก
มันดูมันดู bright มันดูไม่หนักเกินไปมันดู
ดูเบาเบา
น้อยแต่มาก
เออมันดูน้อยแต่มากแล้วมันดูเปิดเผยจริงๆอ่ะมาเพื่อเปิดเผยจริงๆแล้วรู้สึกว่า
จริงๆ
passion นางแรงกล้าจริงๆที่ว่าอยากจะ represent สาว plus size จริงๆอะไรเงี้ยแล้วแค่รู้สึกว่าแบบ มันเห็นไฟอยู่แต่ก็ยังแอบรู้สึกว่าแบบอืมจะจะขยับเข้าไปได้ลึกขนาดไหนอันนี้คือสิ่งที่ต้องมาลุ้นต่อมา
อืม
ฝากฝากเหมือนที่พูดไปแล้วก็คือตอบคำถาม
อืม
อย่างเดียวจริงๆ เพราะที่เหลือถ้าที่ที่ดูจากวันนี้นะที่เหลือมันพร้อมแล้ว
อืม
อืม น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานก็รู้สึกว่าก็เป็นตัวเองแหละหมายถึงว่า
อืม
ความจอยๆความกากกั่นของนางแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเออนางก็จะมี character ที่แบบเข้าถึงฉันว่ามันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น
อือหือ
แต่เพียงแค่ในแพทในในมุมที่ว่าเรามองว่า passion ของความกระหายมง
อืม
ก็ยังขาดอยู่
ยังไม่เห็นตรงนั้น
ยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าลุคความเท่
อืม
ที่เราเคยเห็นจากตอนแข่ง Miss Fabulous Southern มา ฉันเชื่อว่าในวัน final อ่ะ นางจะเป็นคนหนึ่งที่จะเดินสับมา น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าใส่ชุดราตรีมาคือจะดูเท่มาก
อืม
จะดูประจักษ์มากแน่นอน ฉันเลยคาดหวังแต่ว่าเรื่องของการตอบคำถามเช่นกัน ที่ว่าจะต้องไปเตรียมมาดี
แต่ว่าเรียบเรียงคำดีขึ้น
ๆ ได้เลยคำนี้ขึ้น
มากๆ
อืม
อืม
ซอมบี้ค่ะซอมบี้
ซอมบี้ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ทำได้ดี มีทั้งเฮฮาตลกซีเรียสจริงจัง รวมถึงมีการ talking ถามกลับกับเจ้าของรายการด้วย ฉันรู้สึกว่ามันครบ เป็นอีกคนหนึ่งที่ครบแล้วมี passion จริงๆ มันเห็นแววตา สีหน้าท่าทางมันแบบอันนั้นแต่เพียงแค่ว่าลุ้นเนี่ยแหละ
อืม
ลุ้นการเดินของนาง เพราะว่า
เรื่องเรียนเรื่องสุดท้ายแล้ว
อย่างชุดว่ายน้ำที่เราเห็นตอน อี พี แรกเลยอะ
อืม
มาถึงตอนเนี้ยที่มันใกล้จะ final แล้วนางจะ prove ตัวเองให้เดินสับได้ขนาดไหน อันนี้คือสิ่งที่ลุ้น เพราะฉันเชื่อว่าอย่างน้อย evening gown อ่ะ ฉันว่าเครื่องหน้า inner นางมันส่งให้แบบต้องขนลุกอยู่แล้วแน่นอน และตอบคำถามคือไม่ห่วง
ฉันฉันก็มั่นใจว่าตอบคำถามเนี่ยยังไงก็เต็งสามอ่ะยังไงก็อยู่โซนบนไม่น่าตายไม่น่าตายใหม่
เออ อืม อ่ะคิม
คิมค่ะ
คิมก็รู้สึกว่ายังไง คือฉันคิดไว้อยู่แล้วว่าวันนี้น่าจะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่นางร้องไห้แน่นอนด้วยความที่อ่ะกดดันมากๆจากการที่เป็นแบบผู้แข่งขันที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมจากในรายการที่เราที่เขามีการคัดเลือกกันไปแล้ว
ปล่อยโฮเลยแหละ
แล้วก็แอบรู้สึกว่าอยากเห็นเหมือนที่พ่อไรบอกจริงๆ คือความสดใส
อืม
ความ fresh ความแบบ ความน่ารัก ความอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเราเคยเห็น
อืม
มันมันช่วงหลังๆมันหายไป มันเป็นความกดดันเกิดขึ้น
อืม
รวมถึงลุค queen ลุค inner ทรงพลังที่เราเห็นจาก Born to Bra ตอนนั้น อยากเห็นในลุคแนวเนี้ยกลับมาในตอน final มากๆ ความน่ารักสดใสคือเอามาใส่ในชุดว่ายน้ำ ความ queen จาก Born to Bra เอามาใส่ในชุดราตรี ฉันเชื่อว่ามันจะทำให้นางเข้าไปลึกๆแน่นอน เพราะว่าฉันเชื่อว่านางก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบมี character ที่ชัดเจน มีจุดยืนที่ชัดเจน มีว่าสุดท้ายแล้วถ้ามง represent อะไร มีความชัดเจนที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วมีฐานแฟนคลับด้วยค่ะ
ฉันฝากว่าถ้ารายการจะมีการเลือกคนพิเศษแบบนี้เข้ามาอีกนะฉันอยากให้ทางรายการอะ ตัวพ่อใบเองด้วย อยากให้ชัดเจนกับคนที่เลือกเข้ามา
อืมอืมอืม
หมายถึงว่า ฉันรู้สึกว่า อยากให้เขาต้องรู้สึกคลุมเครือในการที่เขาเขาได้ถูกเข้ามา
โอ้ไม่งั้นเขาจะนอยอ่ะ
คืออยาก คืออยาก คือเลือกเข้ามาแล้วอะ อย่างน้อยอะอยากให้คุยปรับ mindset กับเขาก่อน เลือกเขาเข้ามาเพราะอะไรหรืออะไรให้ให้ให้เขารู้
เพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะว่าเขาไม่ได้ถูก mentor
อ่า
ปูทางเข้ามา เขาไม่ได้รับการสอนอะไรมาก่อน
yes
เพราะฉะนั้นแล้วอะ ฉันรู้สึกว่าทางกองเองอะ ก็ควรต้องป้อนอะไรให้เขาก่อน
อืม
ก่อนที่จะส่งให้กับ mentor
อ่า
mentor ว่าซั่น
อืม
พ่อไบร
เออ
อ่าต่อมา
คนสุดท้ายแล้วค่ะ
เพนน
เพนี เพีนี
เพนนีก็รู้สึกว่าเป็นคนง่ายๆแหละเป็นคนหนึ่งที่แบบง่ายๆ confess ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นรายการจนถึงเนี่ยมาถึง อี พี สุดท้าย
อืม
คือเป็น confess ที่แบบน่ารักหมายถึงว่าตอนสัมภาษณ์คือน่ารักคือดูแบบเข้าใจ
อืม อือหือ
ในหลายๆส่วนอะไรเงี้ยเลยทำให้สำหรับฉันอะวันเนี้ยฉันก็ทัชใจกับเพนนีในหลายๆจุดเหมือนกันแต่ก็อยากให้เพนนีมั่นใจในตัวเองเยอะๆมั่นใจออกมาเลยเพราะว่าถ้าเพนนีมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะฉันมั่นใจว่าเพนนีอ่ะก็จะไปยืนลึกๆอย่างแน่นอน
อืม
เพนีต้องไปสู้ทำคะแนนชุดว่ายน้ำ
อืม
เพราะฉันคิดว่านางทำได้ และอยากให้มันได้คะแนนดีๆส่วนชุดราตรีอย่างที่บอกไปหาสเต็ปพิฆาตมา
ใช่ อืม
ขอแบบสะกดแบบล็อกท่า
อืม
เออสะกดคนดู
สะกดมาเลย อืม
จะกัดกี่สี
เฮ้ย
เฮ้ยคนละอย่าง
ค่ะ ครบแล้วค่ะ
อ่ะ
line up ผู้แข่งขันทั้งหมดวันนี้
ครบแล้ว อ่าก็คิดว่าน่าจะเต็มอิ่มเลยนะคะ
อืมเต็มอิ่มเลยหลับทั้ง อีพี
เออ
<laughs>
เลยหลับ
อีตะกี้หลับช่ำ
หลับฉ่ำเลย
แต่ว่าฉันน่ะเชื่อว่าการที่ได้ดูอะไรแบบเปิดใจแบบเนี้ยมันจะทำให้เหมือนเป็นแรงผลักดันเป็นแรงขับเคลื่อนทั้งสังคมแล้วก็คนที่เราดูเอง
อืม
อย่างวันนี้จะเห็นประโยคที่เขาพูดกันบ่อยๆคือเรื่องของแบบคือเหมือนเป็นการให้กำลังใจ
อือ
อืม
เจ้าของรายการด้วยแหละที่ว่าแบบเออสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ต่างๆฉันเลยรู้สึกว่าแบบเออมันอีซีซั่นนี้มันน่าจะเป็นซีซั่นอีกซีซั่นหนึ่งที่มันน่าจะหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจเยอะๆคือเข้าใจแหละว่ามันก็จะมีเรื่องด่ากันต่างๆนานานู่นนั่นนี่เยอะแยะ
หือ
ใช่แต่การที่เราเขาเรียกว่าจะพูดอะไรดีอะการที่เขามีเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่แบบออกมาทำให้เราด่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้หรอกแต่มันก็เป็นอะไรที่ทุกรายการมันต้องมี
มากมาย อืม ใช
ฉัน
เอ็นเกจมันมันหอม
เออ
เออ แบบทุกรายการมันต้องมีด้วยความที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
อืม อืม
ฉันก็แต่ฉันน่ะมองแบบนี้ ทุกๆดราม่าที่เกิดขึ้นใน Miss Fab ซีซั่นเนี้ย มันคือความไม่ตั้งใจทั้งหมด
อืม
แกใครจะมาตั้งใจให้แบบพ่อใบพูดจิกกัดพี่นกใครจะมาตั้งใจให้ทีมงานไม่ save นะเออ save ที่นางนางงามใครจะมาตั้งใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีซึ่งพ่อใบเองก็ทำด้วยความที่พ่อใบเขาอยากทำ
อืม
อืม
ฉันน่ะก็ คิดว่าเอาจริงกระเทยอ่ะไม่มี Miss Fabulous อ่ะไม่มีมีมนะ เหมือน <laughs> ตอนเนี้ยกระเทยเล่นมีม The Face กันช่ำจนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะ
ไม่เล่นอะไรก็เลยย้ายมาเล่นนะมีมีแฟส
Miss Fabulous แล้วเพราะฉะนั้นน่ะสนับสนุนกันเยอะๆ
ใช่ใคร
แล้วก็อีกเวทีหนึ่งด้วย Young and Fabulous ด้วย
ใช่มุมกล้องรายการนี้จะเป็นมุมกล้องแบบแปลกๆแบบใหม่แบบสับซึ่งตอนนี้ดูไป
<laughs> เออ
อี พี สอง อี พี แล้ว
มุปวดหัวไหม
โทษนะ คนที่เขาดู อี พี ต่อๆเนี้ยไม่ปวดหัวจริงหรอ
มันเป็นเสน่ห์ของเขาในการทำกระแส
อ่า
ใช
เอออ่ะก็ประมาณนี้นะคะชอบห้องทองของใครอยากแบบรู้สึกว่าห้องทองของใครโดนใจ
่ ใช่
เอ่อผู้เข้าชมของเรา
โอ้เขาชมโทษนะถ่ายสตูหรอ
<laughs> ก็คอมเมนต์บอกกันนะคะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ใช่ คอมเมนต์มาเมาท์มอยกันได้บอกว่าเออเสื้อมัดยอมหลับทั้งหลับทั้งคลิปเลยฟังอะไรหรือเปล่าฟัง
อ่า <laughs> อ่า
เอออยากอยากชี้แจงไหมคือมันไม่ได้อ่อมใช่ไหมมันแค่แบบเรา
อยู่
เออ
นอนน้อยหรือ
แ
ใช
อะไรยังไง
กฉันไม่ได้
่
เออชี้แจงหน่อยชี้แจง
อ่อมคือคือรายการมันไม่พูดตรงๆรายการมันไม่อ่อมแต่คือฉันนะตื่นไปทำงานแต่คือคือตื่นไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่ได้พักเลย
แต่คนอะโอ้ เออมันมีเรื่องของการทำงาน
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้คือยิงแฟลชฉ่ำมากแล้วแบบแล้วแล้วแบบเออแล้วถ้าเราเพื่อนเราตาสู้แสงไม่ไหวมันก็เลยมันก็เลยต้องหลับตานะคะ
ยิงแฟดสี่แกสี่ตัว ตาสู้แสงไม่ไหวแล้ว ใช่แต่แต่หัวตอนนี้ขนาดตาหลับหัว
เออ
เออ
ฟังทุกอย่าง
เออ
ใช่ค่ะ
อ่านะคะก็ก่อนจะจากกันไปนะคะก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะก็หลังจากมันก็ใกล้จะจบ Miss Fabulous แล้วเนาะใครอยากให้เรา reaction อะไรเมาท์มอยเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานา
มามา
วงการนางงามวงการนางแบบวงการ บันเทิงต่างๆก็เมาท์มอยกันได้นะจ๊ะ
ใช่ซีรีส์เรื่องไหนบอกมา
อ่าวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย